อ้ำอ้ำอ้ำก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคู่ทุกคนทุกทิศทุกทางทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ทุกคนก็มาอยู่กับช่องเฮียโยพาแตกอีกเหมือนเดิม แล้วก็มาอยู่กับเกมสิ่งมีชีวิตที่มหัศจรรย์ ด้วยเงินที่เหลือเศษจาก สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเกมเมื่อกี้นะ เฮียก็จะมาเล่นให้ดูเลย ว่าเบ็ด สิบสอง เงินทุนแย่แล้ว มันก็ได้ เออ ไปเลย ไม้แรกไม่เป็นไร ไม้ที่สองยังถือว่าหลอกตา ก็อย่าลืมนะครับ ช่องเรามีกิจกรรมแจกเครดิตฟรีอ่ะ ทุกวันนะ เออ หนึ่งทุ่มนะสี่ทุ่ม อย่าลืมเข้ามาติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เฮียด้วย ลิงก์ก็จะอยู่ข้างล่างนะครับ ลิงก์ที่เฮียเล่นนะ เออ ก็เฮียมีช่องใหม่แล้วนะครับ ทุกคน หุ้ย ได้แล้วเฮียหลังจากกูเสียไปเยอะ เฮียก็จะมีช่องใหม่ให้ทุกคนเขาไปกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์กันอีกด้วยนะครับ ถ้าช่องนี้หายไปก็ไปกดติดตามช่องนั้นได้นะ ไปกดเผื่อไว้เลย เรามีแจกกิจกรรมทุกวันอยู่แล้ว ไม่โม้ มาช้ามาเร็วก็อยู่ที่คุณนะ เออ เชีย นี่กูจะว่าเสียอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย มานะ สามสิบหกบาทก็เอา โอ้เกมนี้มากสุดถึงคูณห้ากันเลยนะครับ เออ เฮ้ย อะไรมันจะดวงดีขนาดนั้นได้คูณห้าว่ะ เฮ้ย ผีคูณห้าได้เท่าไหร่ สี่ร้อย เฮ้ย มา แบบบลือฮัมซัมเบ้อะเบิ้มซัมเบ้อะไรอย่างเงี้ย มา ครับกี่เรียงสามนี่ไง เออ เงินรางวัลซูเปอร์เมกะคาบุกิแดงออกมาเลยนะ เฮ้ย สวย สวยครับ คุ้ม คุ้มและ ยังไงผมก็คุ้ม เมื่อกี้เกมเกลือกว่านี้ก็จะผ่านช่วงมรสุมมาได้โคตรนานเอาเคียเรียงโคตรเยอะไม่ได้เฉย โอเคอ่ะโอ้ อ๋อมันเรียงสัตว์อ๋อสัตว์ก็ไม่ไม่เกี่ยวมันก็เรียงเลขหมดนี่เลขตัวอักษรกับเลขใช่ปะ ไม่รู้อ่ะ นี่ไง เฮ้ยได้สามบาทผมต้องดีใจมากแน่เลย โอ้โหได้ศูนย์จุดหก ผมต้องดีใจมากแน่ๆได้เท่าไหร่เนี่ย เออก็จะมา เพิ่มสักพันเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นเบ็ด อย่างแพง สวย ได้เท่าไหร่อ่ะ เบ็ดครึ่งหนึ่ง เบ็ดสิบสองได้สองร้อยเฮีย โคตรจะเวอร์ เวอร์เฮียแล้วกูเสียไปตั้งเยอะ เฮ้ยสามร้อยแล้วสี่ร้อย เงินรางวัลก้อนโตนะ ก็ถือว่าคุ้มก็ถือว่าคุ้ม ได้อยู่ เออ เออ เฮียนึกว่าจะให้ผมเค้งไม่ได้ตังค์โอ้ไม่ไหวละ เบ็ดสักสี่สิบ ถ้าเรายิ่งเบ็ดหนักมันจะได้เยอะใช่ไหมครับทุกคน ใช่ไหม ต้องใช่แหละแต่ทำไมผมผมยิ่งดูผมยิ่งดูว่าเสียวะ แบบเสียเลยเนี่ยตอนนี้เสียไปแล้วเสียเบิดเลยอ่ะ เฮ้ยการหมุนฟรีสิบครั้ง การหมุนฟรีสิบครั้งนะ จำไม่ได้เลยนะ งอมมีเหี้ยกูเนี่ย งอม สิบสองคูณหกโอ้ได้ร้อยกว่าบาทเออ เก้าร้อยก็คุ้มเลยเชี่ย ไม่ขออะไรเยอะ เออ เงินรางวัลก้อนโต สวย เฮ้ย แจ็คพอตแตกไหม สวย สวย เลขอย่างสวยเลยทุกคน ผมไม่อยากจะโม้เลยทุกคนแบบเลขอย่างสวยเลย เชี่ย ผมขอแคปไว้ก่อนแล้วกัน เฮ้ย มาไหม ไม่มานะ เชี่ย ไม่ไหวว่ะ เกมเชี่ยนี่แม่งแดกกันเกิน มันไม่เห็นแตกดีเลยอ่ะ โอ้ทุกคน ไม่หนุกเลย สักสี่พันก็พอแล้ว สี่พันก็ไม่ได้ยิ่งกดผมว่ายิ่งเสียเนี่ย ใช่ปะ เออ มา เออ ไหนนะ เมื่อไหร่จะมา เฮ้ย เฮ้ย มาแล้ว โอ้โห พัน โอ้โห พอแล้ว พอใจแล้ว เชี่ย โอ้ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามาติดตามและรับชมช่องเฮียโยนะ เป็นไง หัวจะปวดไหมวันเนี้ย เออ ก็ถือว่าได้อยู่ ได้อยู่แปลว่าไม่ได้เลยนะครับ เกมแรกเราได้นะ เกมนี้เราแบบ ผมว่าไม่ใช่อ่ะ ได้แค่นี้ก็ถือว่าโอเคนะ ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามาติดตามและรับชมช่องเฮียโอ้ไม่ไหวเลยจะรู้จะรู้ว่าตัวเอง ดึกๆอย่างนี้มันง่วงนอนจริงๆก็โอเคไว้เจอกันคลิปหน้าว้าย